หน้าไหนอะ
นักเรียน เคารพ การสวดโอ้เอ้วิหารราย ทำนอง กาพย์ยานีสิบเอ็ด คืนกบละเอย
จบหึงเงเงยแม่กดหึงเงเง ยพระหึงเงเงยดาบทเออเออเอยบูเอยชากูลเออเออเงเง เอยผาสุกละเออเออเอยรุกหึงเงเงยคามูลหึงเงเง ยพูนหึงเงเงยสะวัดเออเออเอยสะเอยทาวรเออเออเงเง เอยพระงับละเออเออเอยหลับหึงเงเงยเนตรนิ่งหึงเงเง ยเอ็นหึงเงเงยองอิงเออเออเอยพิงเอยสิงขอนเออเออเงเง เอยเหมือนกับละเออเออเอยหลับหึงเงเงยสานิดนอนหึงเงเง เอยสังหึงเงเงยวอนศีลเออเออเอยอะเอยพิญญาณเออเออเงเง เอยบำเพ็งละเออเออเอยเล็งหึงเงเงยเห็นจบหึงเงเง เอยพื้นหึงเงเงยพี่พบเออเออเอยจบเอยจักรวาลเออเออเงเงเอยสักวันละเออเออเอยฉันหึงเงเงยวิมานหึงเงเง เออเอยท่านเฮงเงยเห็นแจ้งเออเออเออเอยแรงเอยโลกาเออเออเฮงเงเอยเข้าฌานละเออเออเออเอยนานเฮงเงยนับเดือนเฮงเงเอยไม่เฮงเงยขาเยี่ยนเออเออเออเอยเคลื่อนเอยกายาเออเออเงเงเอยจำศีลละเออเออเออเอยกินเฮงเงยวาตาเฮงเงเอยเป็นเฮงเงยผาสุขเออเออเออเอยทุกเอยเดือนปีเออเออเฮงเงย
ทำนอง กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด เห็นชามเอิงเอยน้ำฟ้า
ชื่นชะเฮงเงเอยผากาเอยวายุพาเฮงเงเอยขาจรเฮอสารพันเฮงเงเอยจันอินเอยเรินกินเฮงเงเอยเกสรเฮอแตนต่อเฮงเงเอยขอร้อนเอยวาวอนเออเออเวียนระวันเออเออเออเอย
จันทราเอิงเอยคลาเคลื่อนเออ
ระเวนไพเฮงเงเอ้ยไก่เถื่อนเอ้ยเตือนเพื่อนเฮงเงเอ้ยขานขันเฮอกูเจ้าเฮงเงเอ้ยเขาเขินเอ้ยกูเกริ่นเฮงเงเอ้ยหากันเฮอสินทุเฮงเงเอ้ยผู้ลันเอ้ยคลื่นคลานเออเอยหวันไหวเออเออเอย
ทำนอง กาพย์ฉบังสิบหก พระชัยสุริ ยาเอยภูมิ
พาพระเอิงเออมเหสี มาที่เอ่ยในลำเอิงเออเอยสำเผาเอ่ยข้าวปลาหาไปเออเออเอยไม่เบานารีเออที่ยาวก็เอาเอ่ยไปในเออเออเอยเพตราเอยเท่าแก่ชาวแม่เออเออเอยแส่มาเสนีเออเงเสนาก็มาเอ่ยในลำเออเงอเอยสำเผาเอยตีมาหล่อช่อใบเออเออเอยใส่เสาวายุเออเงอพายุเผา สำเภาเอ่ยก็ใช่เออเงอเอยใบไปเอย
นักเรียน เคารพ